ข่าวด่วนทุกคน เปิดคลิปหาชมยากนะครับ ครูปอ ครูกล้า ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้านหน้าเวทีครับ ล่าสุดครับทุกคนขอบคุณคลิปวิดีโอจากนะครับช่องพลังรักพลังเงียบด้วยนะครับ ที่ได้มีการแอบถ่ายครูปอนะครับ แล้วก็ครูกล้าอดิศรครับทุกคนได้ไปให้กำลังใจทุกคนลองดูคลิปวิดีโอนี้สิครับ และลองดูพฤติกรรมของครูปอดีๆนะครับ ครูปอครับทุกคนสีหน้าท่าทางเนี่ยคือปลื้มใจในตัวลูกสาวแบบสุดๆเลยนะครับ พร้อมให้รางวัลน้ำใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย อุ้มอิ่มนี่ครับทุกคนวนดูคลิปนี้หลายรอบมากๆนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครูกล้านี่แหละครับทุกคนซึ่งเป็นครูสอนแดนเซอร์ เป็นหัวหน้าแดนเซอร์นะครับถ้าทุกคนยังจำได้ครูกล้าเป็นคนแต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนแรก นะครับแล้วก็ครูกล้าจะกลายเป็นตำนานจริงๆครับทุกคนเพราะว่าช่วงนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยยังไม่ได้มีรถตู้ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเข้ามาครับทุกคนเพื่อหวังจะหาเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้น ยังไม่มีช่างแต่งหน้านะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วน้องเนี่ยก็จะได้เป็นคุณครูที่เป็นแดนเซอร์เป็นคนที่แต่งหน้าให้นั่นก็คือครูกล้าอดิศรนี่แหละครับวันนั้นอุ้มอิ้มก็เห็นมีโอกาสเห็นครูกล้านะครับแล้วก็เห็นครูปอที่ได้มีการนำรางวัลน้ำใจเนี่ยไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วทุกคนดูดูคลิปนี้สิครับทุกคนครูปอแบบโอ้โหคือแบบถ้าเอามือทาบอกนะครับแล้วก็ส่งรูปหัวใจนะครับทำมือส่งหัวใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับอุ้มอิ้มก็มีโอกาสคุยกับครูปอเนาะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารครับในการทำโชว์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับครูปอก็เผยเลยนะครับว่าครูปอเนี่ยทำเพื่อลูกสาวแบบสุดๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดแดนเซอร์จัดเต็มมากๆจัดหนักจัดเต็มแบบสุดๆครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นความภูมิใจของคุณครูครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าเราเนี่ยจะได้เห็นพัฒนาการของน้องมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับแรกๆเนี่ยก็โอ้โหเดินลงมาครับทุกคนด้วยด้วย ด้วยความที่ไม่ค่อยมั่นใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนตอนนั้นก็จะมีทางด้านแม่เวอร์เนาะเป็นคนดึงน้องลงมาครับทุกคนอุ้มอิ้มเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยครูฝึกครูสอนโชว์ต่างๆเขาดูทุกอิริยาบถของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเขาใช้เวลาในการดูเด็กผู้หญิงคนนี้ครับว่าจะทำให้จะทำโชว์ให้น้องพิเศษขนาดไหนเขาต้องดูแล้วนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมที่จะเรียนรู้จริงๆและพร้อมที่จะไปในเส้นทางนี้จริงๆนะครับพอน้องพิสูจน์ตัวตนให้เหล่าบรรดาคุณครูเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างออกมาสวยงามครับเหมือนโชว์วัน เปิดฤดูกาลครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงแล้วก็ออกมาโชว์อย่างสง่างามครับแตกต่างจากวันแรกครับทุกคนที่พวกเราได้เห็นกันตอนนั้นเนี่ยโอ้โหดราม่าเยอะมากๆพวกเราก็ผ่านกันมาแล้วเนาะทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับทุกคนน้องเนี่ยมีการมีดราม่าโดนดราม่าคือหน้าบึ้งนะครับตอนนั้นคืออุ้มอิ่มจำได้เลยว่าอุ้มอิ่มเนี่ยทำคลิปแล้วทุกคนแบบเข้ามาช่วยกันปกป้องน้องเยอะมากๆเลยนะครับตอนนั้นกระโปรงมันยาวครับทุกคนตอนนั้นคืออุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ามาในช่วงกลางๆฤดูกาลนะครับน้องเนี่ยไม่ได้เข้ามาแบบว่าในช่วงเปิดปิดอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเตรียมตัวในขนาดนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้พร้อมกว่าคนอื่นนะครับในเรื่องชุดในเรื่องโชว์อะไรต่างๆครับทุกคนแต่ในปัจจุบันนี้เราจะได้เห็นแล้วครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตอนนี้เต็มที่แล้วกับเส้นทางนี้นะครับคุณครูสอนโชว์ต่างๆครับทุกคนก็ จัดหนักจัดเต็มให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับทุกคนแล้วก็ต้องต้องขอชื่นชมนะครูกล้าครูกล้าตอนนี้ไปรู้สึกว่าจะไปเป็นแดนเซอร์นะครับให้กับทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเป็นครูแดนเซอร์อยู่ตรงนั้นแล้วแต่ว่าก็ยังมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาหาน้องอยู่ด้านหน้าเวทีครับน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นครับทุกคนดูคลิปนี้อุ้มอิ่มก็ดูซ้ำไปซ้ำมาครับทุกคนครูปอเขาปลื้มใจกับอุ๋งอิ๋งสุดๆอ่ะจับหน้าอกแบบเนี้ยแล้วก็ดูลูกสาวด้วยความปลื้มใจแล้วก็อายมีการเขินลูกสาวด้วยนะนี่คือความภูมิใจครับทุกคนของคนที่เหมือนกับว่าคือทำโชว์ให้สร้างให้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งครับและเชื่อว่านะครับอุ๋งอิ๋งคือความภูมิใจของเหล่าบรรดาทุกๆคนในวงนะครับตั้งแต่มีน้องเข้ามามีงานทุกวันปังทุกวันจริงๆนะครับทุกคนนะน่ารักมากๆแล้วก็ครูปอเนี่ยก็ได้เผยกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับว่าทำเพื่อน้องแบบสุดๆนะครับในการทำโชว์ในการทำอะไรต่างๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องโดดเด่นที่สุดนั่นเองครับทุกคนปังมากๆแล้วก็ อุ้มอิ่มนะครับก็ขอให้นะครับทางด้าน ครูปอนะครับเฮงเฮงปังๆแล้วก็เป็นครูสอนโชว์อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปตลอดแล้วก็ต้องขอนับถือเลยนะกับการจัดการในเรื่องของสคริปต์อะไรของเขาอะในวันนั้นน่ะทุกคนซึ่งเป็นวันที่ฝนตกนะครับแล้วก็เป็นวันเปิดฤดูกาล นะครับทุกคนแล้วก็ทำให้เนี่ยสคริปต์มันต้องเปลี่ยนต้องกระชับต้องเร็วขึ้นแต่วันนั้นครูปอเนี่ยแล้วก็ครูสอนครูทำโชว์ต่างๆเนี่ยก็โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับแล้วก็ทำให้วันนั้นออกมาได้สวยงามมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นโชว์ของบอสโจเองโชว์ของอุ๋งอิงเองนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับคือแดนเซอร์จัดเต็มชุดจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะซูเปอร์สตาร์หมอลำจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิงคือความภูมิใจของทุกคนจริงๆนะครับไม่ต้องพูดนะครับแต่มันคือความรู้สึกที่ออกมาจากภายใน ครูปอเองนะครับ นี่คือความรู้สึกจริงๆนะครับทุกคนนะอันเนี้ยเขาก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ครูปอก็ดูแลอุ๋งอิ๋งดีมาก อุ๋งอิ๋งก็รักครูปอมากๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่น้องประสบความสำเร็จแล้ว เป็นวันที่น้องก้าวเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เป็นศิลปินเต็มตัว เป็นหมอลำเต็มตัวนะครับทุกคนแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของเปิดวงปิดวงเนี่ยมาปีกว่าๆแล้วจะเข้าสองปีแล้วนะครับ คุณครูสอนโชว์นะครับทุกคนก็ทำให้น้องเต็มที่จริงๆนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเนาะต้องขอชื่นชมจริงๆ แล้วก็คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เนี่ยอุ้มอิมก็ดูวนไปวนมาก็ขอบคุณช่องพลังรักพลังเงียบด้วย ที่ได้มีการแอบถ่ายครูปอเออคือตอนแรกเนี่ยคือเห็นคลิปแหละ เป็นคลิปด้านหลังที่ครูปอเนี่ยได้มีการแบบว่า มอบมาลัยให้กับลูกสาวเดินเอามาลัยไปให้ลูกสาว แต่ว่าวันนี้ได้ดูคลิปครูปอเนี่ยด้านหน้าเนี่ย โอ้โหนะครับ ครูปอแบบนะครับยิ้มแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวแบบสุดๆนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยก็ขอให้ครูปออยู่คู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็รักเอ็นดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งแบบนี้ไปตลอดนะครับเนาะก็ฤดูกาลนี้ถือว่าโอ้โหมีให้ไปเลยนะครับสิบ สิบ สิบคะแนนเต็มนะครับกับโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สคริปต์ของน้องนะครับแล้วก็โชว์ต่างๆของปีนี้ก็ถือว่าสิบ สิบ สิบนะครับให้ไปเลยสำหรับครูปอเพชรบ้านแพงแล้วก็ครูเป็นกำลังใจให้กับครูก้าด้วยนะครับครูก้าอดิศรเนาะน่ารักมากเป็นคนแรกที่แต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งเนาะตอนนั้นตอนที่น้องยังแบบว่ายังไม่ได้มีช่างแต่งหน้าส่วนตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพี่อีกคนนึงแล้วก็มาเป็นพี่ภูมิใจเมคอัพใช่ไหมครับนะน่ารักมากๆเลยนะครับก็วันนี้เอาคลิปครูปอมาฝากทุกๆคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ happy นะครับแล้วก็ชื่นชมจริงๆเนาะฝีมือครูปอคือทุ่มทุนทุ่มเทสุดๆนะครับกับลูกสาวคนนี้นะครับไปหอบชุดมาเองเลยนะถ้าทุกคนได้เห็นครูปอในตอนนั้นน่ะไปหอบชุดใส่รถมาเองเลยกอดด้วยนะครับทุกคนรักลูกสาวขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยจะเดินทางไปชมหมอลำก็ขอให้เช็คสภาพรถก่อนนะครับ